สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศที่ค่อนข้างผันผวนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีวิดีโอนี้เรามาสรุปข่าวกันนิดนึงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ รวมไปถึงผมทำยังไงกับสภาพตลาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจ และก็จะพูดถึงข่าวของ Shiba Inu นิดนึงกับโรงหนัง AMC ตอนนี้เราเห็นแล้วในเรื่องของว่าเขาจะรับ Shiba Inu นะครับ แต่มันก็มีดราม่านิดนึงนะครับ จะมาสรุปสั้นๆให้ฟัง สุดท้ายจะมาตอบคำถามในเรื่องของ Metaverse ขอต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆ มีเพื่อนสมาชิกถามคำถามดีพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของว่าไอ้ Metaverse ที่ผมพูดว่าต้นน้ำในเรื่องของ Medical เนี่ยมันจะเกี่ยวกับคล้ายๆกับ Zoom Call ที่ทุกวันนี้โทรหาคุณหมออยู่หรือเปล่านะครับ จะมาอธิบายตรงนี้สั้นๆ เอาละนะครับมาพูดถึงข่าวเลยนะครับ 28 ชั่วโมงที่ผ่านมาขออภัย 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราเห็นแล้วในเรื่องของข่าว ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับเซ็นผ่านกฎหมายโครงสร้างพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็เก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นทั้งคริปโต แล้วก็อีกหลายๆฝ่ายเนี่ยมาอัดฉีดในเรื่องของการพัฒนาประเทศของเขานะครับ ทีนี้นะผมสรุปง่ายๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น CNBC CNN Motley Fool และอีกหลายๆ สายข่าวพูดไปในทางเดียวกันนะครับ Bitcoin มันตกมาต่ำกว่า 60,000 ดอลลาร์ CNN บอกว่าตอนนี้มีFUD จากประเทศจีนนะครับ Motley Fool บอกว่า ทำไม Bitcoin Ethereum Solana มันถึง crash นะครับหลายคนหลายเหตุผลหลาย definition ข่าวเหล่านี้ที่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาและการเก็บภาษีคริปโตมันกำลังถูก ฉีดให้บวมขึ้น นะฮะมันกำลังถูกแบบ ดันข่าวให้มันเป็น FUD โดยที่ไม่มีความจำเป็นนะฮะส่วนตัวผมตามข่าวทุกวันนะครับตั้งแต่ก่อนผมทำ YouTube แล้วนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย 8 ชั่วโมง ผมบอกได้เลย อันเนี้ยเกินความจริงแล้วมันเกินความจริงยังไง การร่างกฎหมายในเรื่องของการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีผมถ้าใครที่ตามช่องนี้ผมอ่านมาตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาแล้วนะครับ มันจะต้องมีผ่าน 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือทาง senator นะครับทางวุฒิสมาชิกจะต้องมีการถกเถียงกันในเรื่องของกฎหมายนี้ และยื่นมาให้ House of Representatives หรือสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็นนะยังไงก็เซ็นยังไงก็ผ่าน ทีนี้ข่าวมันก็ออกมาในลักษณะที่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาผ่านกฎหมายแล้วในเรื่องของการเก็บภาษีคริปโต การทำ KYC การที่ต้องรายงานใครที่ลงทุนเกิน10,000ดอลลาร์นะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ย มันเลยทำให้แบบว่ามันเหมือนกับข่าวใหม่อ่ะเพื่อนๆนะฮะซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ไอ การร่างกฎหมายนี้เนี่ยนะครับมันมีปัญหาในเรื่องของ definition ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะใครเป็น miner ใครเป็น Node Operator เนี่ยจะต้องรายงานนะครับอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันดันผ่านวุฒิสมาชิกเข้าไปใน สภาผู้แทนราษฎร แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับเสียงส่วนใหญ่หรือ House Majority เนี่ยเป็นของฝั่ง Democrat อยู่แล้ว ซึ่งท่านประธานาธิบดีโจไบเดนก็อยู่ฝั่ง Democrat นะครับ และการที่นะฮะฝั่ง Democrat เนี่ยนำทีมโดยคุณแนนซี่เพโลซีเนี่ยยื่นนะฮะอ่ะเอาจดหมายเนี่ยไปให้ท่านเซ็น ซึ่งยังไงก็เซ็นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่คนที่ตามข่าวสหรัฐอเมริกาตามข่าวการเมืองอยู่เนี่ยจะรู้ว่า มันไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ พอทุกอย่างมันถูกผลักดันให้เวอร์เกินไปเนี่ยมันก็มีการนะเทขายมีการ liquidation นะครับเกิดขึ้น หลายคนเชื่อว่าสถาบันการเงินที่พยายามจะช้อน Bitcoin นะก็พยายามที่จะแบบ อัดฉีดข่าวพวกนี้เพื่อนๆ ให้ทุกคนกลัวให้ผู้คนแบบคิดว่ามันจะไปปรับฐานนะครับ ตอนนี้มีนักการเมืองสองท่านนะครับ คุณเท็ดครูซกับคุณซินเตียลูเมสนะครับ นักการเมืองสายเลือดบล็อกเชน ใครที่ตามช่องนี้คุณซินเตียลูเมสผมพูดถึงเธออยู่ประจำ เขาพยายามที่จะ repeal หรือว่าล้มเลิกหรือแก้ไข ในเรื่องของกฎหมายภาษีคริปโตตรงนี้อยู่ นั่นคือความหวังที่ทุกคนพูดกันใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ทั้งนี้การ repeal หรือการแก้ไขตรงนี้ใช้เวลานานนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นในเรื่องของคริปโต แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้เวลานานไม่ใช่แก้ไขง่ายๆ และถึงแม้ว่ามันไม่ถูกแก้ไขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการ enforce หรือการควบคุมบังคับใช้มากกว่าที่มัน ข่าวมันออกมาให้น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ให้เพื่อนๆรู้เลยว่ามันเวอร์เกินไปทำให้คนตกใจขาย ส่วนตัวผมจับตามองอยู่ที่ตัวเลขกลมๆนะครับ 3 ตัวเลข Bitcoin นะครับ ราคา 58,000 ดอลลาร์ 55,000 ดอลลาร์ แล้วก็ 52,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้ามัน 58,000 เอาไม่อยู่ มันตกมา 55,000 หรือ 52,000 เนี่ย ผมก็จะทยอยซื้อนะครับ ทยอยซื้อเหรียญ altcoin โดยใช้ Bitcoin เป็นบรรทัดฐานในการเข้าตลาดนะครับ 58,000 55,000 52,000 support นี้หลุดไม่ได้นะเพื่อน 52,000 นี่หลุดไม่ได้เลยนะครับ ผมจะจับตามองตรงนั้นอยู่ ใครที่ตามช่องนี้จะรู้ว่าผมเนี่ยมี 3 พอร์ตนะครับ พอร์ตที่ถือยาวโดยที่ไม่มีแผนจะขาย แล้วก็ พอร์ตที่ผมเทรดเป็น swing trade นะครับระยะกลาง แล้วก็เงินสดนะเงินสดนี่ไม่แตะเลย ยกเว้นมันจะมี crash ที่แบบว่าอย่างน้อย 40-50% crash เนี่ยผมถึงจะเริ่มทยอยซื้อ มันอาจจะฟังดูทำยากนะเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องที่ทำยากนะครับ การที่มีเงินสดแล้วไม่เข้าตลาด โดยเฉพาะมือใหม่ เพราะว่าสมัยก่อนที่เข้ามาลงทุนใหม่ๆเราต้องผมจำได้เลยเราต้องการ action เราต้องการเห็นตัวเลข เราต้องการเข้ามาในเกม แต่บางทีสิ่งเหล่านี้ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเขาเรียก uncertainty หรือความไม่แน่นอนบนตลาดเยอะ และทั้งหุ้นทั้งคริปโตเนี่ยนักลงทุนจะไม่ชอบความไม่แน่นอน นักลงทุนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนสมาชิกที่อาจจะเป็นมือใหม่นะเพื่อนๆเอาสูตรผมไปใช้ก็ได้ในเรื่องของพอร์ตระยะยาวพอร์ตกลางและพอร์ตเงินสดเนี่ยนะฮะผมได้มาจากการลอกการบ้านของเพื่อนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับเขามี สูตรการลงทุนไม่ว่าจะเป็นซื้อน้อยๆ ถือนานๆ ซึ่ง basic อ่ะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การบริหารพอร์ต ซึ่ง จริงๆแล้วนะเพื่อนๆมันสำคัญกว่าการเลือกเหรียญบางทีมันสำคัญกว่าอีกนะครับในเรื่องของระยะยาวนะฮะ การที่ทำ money management หรือบริหารเงินบริหารพอร์ตเนี่ยสำคัญกว่า performance ของเหรียญเราอีกนะฮะ พอร์ตเงินสดผมเนี่ยถ้ามันตกลงมาตอนที่ทุกคนกระสุนหมดแล้วเนี่ยอย่างน้อยผมยังแก้พอร์ตยาวผมได้นะครับเพราะฉะนั้นนะทุกคนแน่นอนนักลงทุนมีหลายวิธีในการลงทุนนะครับใครที่เป็นมือใหม่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะผมว่าส่วนตัวมันดีกับผมนะครับใครที่จะลองปรับการลงทุนดูก็ลองดูนะครับเอาละนะครับในเรื่องของการเมืองจบไปนะเราดูกันต่อไปมีอะไรจะมาอัปเดต มาพูดถึงโรงหนัง AMC นะครับหัวข้อข่าวที่ว่า CEO ของโรงหนัง AMC เนี่ยเขาประกาศในเรื่องของ Shiba Inu ว่าเขาจะรับนะแต่อาจจะใช้เวลา 2-3 เดือนโดยเขาจะรับผ่าน BitPay ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่สร้างความมึนงงให้กับอาจจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ไม่เข้าใจระบบการ payment processing ในอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะทำไมโรงหนัง AMC เขาไม่รับเองนะครับคือ ไม่ว่าจะเป็นทีมบาสเกตบอลนะครับอย่าง ของคุณมาร์คคิวบันเนี่ยนะครับเขาก็เคยรับ Dogecoin นะหรือและยังรับ Dogecoin ผ่าน BitPay อยู่นะครับDallas Mavericks นะครับทีม Dallas Mavericks ซึ่ง แน่นอนเขาต้องใช้ BitPay แล้ว แล้วก็ BitPay จะมาจ่ายตัวเขาเป็น Fiat นะฮะ ในตอนนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาห้างร้านต่างๆ ที่จะมารับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีโดยตรงเนี่ยผมว่าในปี 2021-2022 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะทำยากนะและน่าจะถูกเลื่อนไปอีกยาว ไม่ว่าจะเป็นของ Apple หรือของ Amazon ก็ตามนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราทราบอยู่นักการเมืองในสหรัฐอเมริกาพยายามผลักดันในเรื่องของ unrealized capital gains หรือการเก็บภาษีกับสิ่งที่มันยังไม่ถูกขายทำกำไร ซึ่งแน่นอนทุกคอมเมนต์มองไปเสียงเดียวกันว่ามันเป็นอะไรไร้สาระมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ทั้งนี้สรุปเลยในเรื่องของ Shiba Inu เนี่ยนะก็ ข่าวนี้มันเลยทำให้ ชิบะอาร์มี่แบบสั่นคลอนนิดนึงอ่ะโอ้โห2-3 เดือนเลยเหรอ แล้วผ่าน BitPay เหรอนะครับซึ่งมันต้องผ่าน BitPay อยู่แล้วส่วน 2-3 เดือนเนี่ยมันนานไปนิดนึงเพื่อนๆ เพราะว่า 2-3 เดือนคริปโตเนี่ยมันเหมือน 2-3 ปีหุ้นอ่ะหรือ 2-3 ไตรมาสอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะของหุ้นอ่ะนะครับก็เอาล่ะนะครับติดตามกันต่อไปผมเองก็มีทั้ง Shiba Inu และทั้ง Dogecoin นะครับและแน่นอน FC ในช่องนี้เนี่ย ก็ตามในเรื่องของ2หมาตัวใหญ่กับหมาตัวเล็กอยู่นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะเพื่อนๆยังไงอดทนกันนิดนึงนะครับสู้กันต่อไปผมเองก็ ก็เจ็บอะเจ็บตรงนี้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ากำไรอะไรกระเด็นหมดนะฮะ เอาล่ะนะฮะ มาพูดถึงในเรื่องของ Metaverse นะเพื่อนสมาชิกถามคำถามดีๆมา ทีนี้เราเท้าความนิดหนึ่ง Metaverse เนี่ย ตอนนี้มันมีทั้ง เกมต่างๆ แม้กระทั่งคาสิโนเกมอย่างในภาพนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใครเข้าไปยุ่งนะครับ รวมไปถึง Exchange นะครับ อย่าง KuCoin เขาก็นะครับ partner กับหลาย Metaverse Platform เขาก็มีนะ มี Office อะไรในนั้นเป็น Virtual Reality Office นะครับ รวมไปถึง Coin Market Cap ก็มี และแม้กระทั่ง Binance เนี่ย ของ Binance เขาสวยมากเลยนะครับ ใน Bloktopia เนี่ยนะเพื่อนๆ Office เขาใช้ได้เลย ทีนี้ 2 วันที่ผ่านมาผมก็พูดในเรื่องของ Metaverse ในเรื่องของต้นน้ำสิ่งที่ผมกำลังตามหาที่มันอาจจะดูไกลตัวเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการแพทย์เนี่ย เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่า เอ๊ะ มันต่างอะไรกับที่ผม Zoom call กับหมอหรือ Line call กับหมออยู่แล้วนะครับ คือที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ย ผมหมายถึงในเรื่องของโลก decentralization นะครับ ไม่ได้หมายถึงใน โลก centralized อย่างโรงพยาบาลธรรมดาที่เรา Zoom call นะ เพราะว่าโรงพยาบาลธรรมดาเนี่ยก็อยู่ในระบบอ่ะเพื่อนๆนะฮะ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาล มีแพทย์เฉพาะทาง แพทย์ทั่วไป พลเปรปภ.ลงมาเนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่เราเข้าไปทำ ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะต้องมีอะไร medical record ของเรา จะต้องมีข้อมูลของเรา มีอะไรของเราเนี่ย แต่ใน ประโยชน์ที่จะได้จากโลก Metaverse ถ้าเกิดมันมี Digital Hospital ในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่อย่างที่ KuCoin เขามี อย่างที่ Binance เขามี Office ในนั้นนี่นะฮะ มันจะช่วยใน อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ 2 อย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของ general practitioner นะครับ หรือ แพทย์ทั่วไปนะ ซึ่งปกติเราไปหาหมอเนี่ย เราจะไม่เจอแพทย์เฉพาะทางทันที เราจะต้องไปเจอ GP หรือหมอทั่วไปก่อนนะฮะเขาก็จะดูวินิจฉัยแล้วว่าเราน่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็จะ refer เราไปหาหมอเฉพาะทางนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันทำผ่านโลก Metaverse ได้นะครับ อีกอันนึงที่ผมพูดถึงก็คือการเจริญเติบโตของโรคซึมเศร้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า พิษเศรษฐกิจหรือคนที่เคยติดโควิดมาและ หายแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาบอกว่าเกินครึ่งเลยนะเพื่อนๆ นั่นคือ survey ที่มีนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็จะไป มีประโยชน์ในทางปฏิบัติเยอะนะครับ โดยหนึ่งเราไม่ต้อง contaminate หรือไปเสี่ยงที่จะไปติดใครนะในการที่ไปหาหมอ 2นะ หลายคนอาจจะมีหน้าที่การงานหรือไม่อยากจะไปโรงพยาบาลถ้าไปมีปัญหาว่าเราเป็นซึมเศร้าอย่างผมอย่างเงี้ยสมมติว่าผมแบบเอ๊ะเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าแล้วผมไปโรงพยาบาลแล้วดันไปเจอคนที่ดูในช่องนี้บอกอ้าวพี่บอลเป็นอะไรเนี่ยนะครับผมอาจจะเขินอายก็ได้นะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเห็นประโยชน์แน่นอนนะครับและถ้ามันเป็นลักษณะของ decentralization ที่เขาไม่ต้องมีข้อมูลอะไรเราทั้งสิ้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องไป ลงทะเบียนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันก็จะ เป็นอะไรที่ดีต่อโลก Metaverse อะเพื่อนๆทางการแพทย์อย่างที่เมื่อวานผมพูดถึง Market Cap ของมันอ่ะ11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในเวลาไม่กี่ปีอ่ะในขณะที่ Market Cap ของคริปโตเคอเรนซีอ่ะวันนี้ต่ำกว่า 3 ล้านล้านแล้วอ่ะนะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆถามมานะครับก็ในเรื่องของเหรียญที่มันเกี่ยวกับ medical นะว่าพี่บอลตอนนี้มันก็มีแล้วนะจริงๆแล้วมันมีเหรียญที่ กึ่งๆเกี่ยวกับ medical แล้วที่เกิดขึ้นนะฮะแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเฉพาะทาง 100% นะครับหรือทีมที่กำลัง develop เนี่ยมันไม่ใช่ทีมแบบเฉพาะทางจริงๆนะยกตัวอย่าง VeChain นะครับ VeChain มันแก้ปัญหาคอนเซปต์ของมันก็คือ supply chain management นะครับ ส่วนสิ่งที่เราเห็นที่ VeChain เขาทำเกี่ยวกับวงการแพทย์ก็จะเป็นในเรื่องของ pharmaceutical นะครับการพวกหยวกยาต่างๆในการทำ supply chain เนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวของยาความ counterfeit นะ drug counterfeit นี่เป็น industry ที่ใหญ่มากนะครับคือยาเถื่อนที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ย VeChain ก็จะมาแก้ปัญหานั้น และอันดับหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเหรียญที่เกี่ยวกับ medical เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ medical record หรือเวชระเบียน ปัญหาอันดับหนึ่งของวงการแพทย์ทั่วโลกนะครับก็คือในเรื่องของเวชระเบียน การที่เราเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอแบบ ไม่มีประวัติการรักษาเราอะนะฮะแล้วจะต้องมานั่งซักถามว่าแล้วคุณเคยรักษาที่ไหนมาบ้าง แล้วที่นั่นเขาว่ายังไง เขาวินิจฉัยว่าอะไร เขาให้ยาอะไรคุณกิน แล้วประวัติครอบครัวคุณเคยเป็นโรคนี้ไหมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย มันเสียเวลาต่อ คุณหมอแพทย์ทั่วไปอย่างยิ่งนะฮะเสียทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็คนที่รอรักษาอยู่ก็ไม่ได้รักษาที เพราะว่าคนนี้ไม่ได้เอาประวัติการรักษามานะครับ นั่นคือปัญหาอันดับหนึ่งที่วงการบล็อกเชนกำลังจะแก้ปัญหาในทางการแพทย์นี้นะครับ VeChain เขาก็ทำอยู่ตอนนี้ในช่วงพัฒนานะครับ แล้วก็มีอีกหลายโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ในเรื่องของที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของโควิดนะครับว่ามีการ vaccinate แล้วการฉีดยาแล้วการตรวจแล้วว่าผลเป็น negative หรือ positive เนี่ยมันข้อมูลอยู่ในบล็อกเชนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของคนที่อาจจะใช้ข้อมูลหรือ certificate ปลอม ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานหรือการทำงานเดินทางอะไรเงี้ยนะฮะ ไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่แบบตรงๆเท่าไหร่นะมันยังไม่เข้ามาใน Metaverse เท่าไหร่ แต่ถ้ามันเข้ามาใน Metaverse แล้วมันเป็น decentralization ในช่วงแรกอาจจะไม่ 100%เนี่ยนะครับผมว่าตรงนี้มันอาจจะทำให้ตลาดแตกได้นะฮะเพราะมันมีประโยชน์ต่อมนุษยชาติจริงๆอะนะฮะถ้ามีอะไรแบบนั้นผมมาแจ้งเพื่อนๆแน่ผมไม่กักนะครับไม่ต้องห่วงตรงนั้นจะมารายงานให้ทราบแน่นอนเลยนะฮะ Market Cap ใหญ่กว่าทองอ่ะเพื่อนๆนึกภาพเงินมหาศาลเนี่ยนะครับ มันเทเข้ามาแน่นะฮะ ทีนี้เอาละ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วผมมีกระเป๋าเดินทางอยู่ข้างหลังผมนะครับ ก็ต้องขอแจ้งนิดนึงนะครับ200 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้หยุดทำวิดีโอเลย ผมทำวิดีโอทุกวันนะ ตอนแรกเลยผมมี เป้าว่าจะทำ challenge ว่าจะทำวิดีโอ 90 วันโดยที่ไม่หยุดเลยนะครับ แต่ว่ามันเลยเถิดมา 200 กว่าวัน ทีนี้ก็ต้องขอแจ้งนะเพื่อนๆ ผมกำลังเดินทางกลับเมืองไทยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มไทยเนี่ยจะเริ่มมีการเดินทางนะเตรียมตัวแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 40 ชั่วโมง ผมจะต้องบินจากบ้านผมเนี่ยไปลงที่เท็กซัสนะและเท็กซัสผมจะต้องไปเลโอเวอร์อยู่ที่สนามบินอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง จากเท็กซัสผมจะต้องบินไปกาตาร์นะครับ และจากเท็กซัสไปกาตาร์ก็อีก 10 กว่าชั่วโมงนะครับในเวลาในการบิน แล้วก็ต้องไปอยู่ที่สนามบินกาตาร์อีก 4-5 ชั่วโมงนะครับ จากกาตาร์เสร็จก็จะต้องบินเข้าประเทศไทย และจากพอเข้าประเทศไทยเข้าสุวรรณภูมิปุ๊บ ผมจะต้องเข้าไปกักตัวทันทีนะครับ การเข้าประเทศไทยตอนนี้ทุกคนจะต้องขอ Thailand Pass ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติจะต้องขอนะครับ สิ่งที่ต่างกันระหว่างผมกับต่างชาติก็คือ ผมไม่ต้องซื้อประกันสุขภาพ ผมสามารถเข้าไปได้เลย แต่ผมจะต้องตรวจโควิดก่อนที่ผมจะบินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมตรวจแล้วแล้วก็ไม่ติดนะครับ ใครที่ดูอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ติดนะฮะ ก็ พอถึงเมืองไทยปุ๊บ พอผมกักตัว ผมจะกักตัวแค่วันเดียวเพราะผมฉีดแล้ว 3 เข็ม พอกักตัวเนี่ยเขาก็จะต้องตรวจผมอีกทีหนึ่งนะตรวจที่อเมริการอบหนึ่งตรวจที่ไทยรอบหนึ่งถ้าผมผ่านตรงนั้นผมถึงจะได้กลับบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับก็พรุ่งนี้จะไม่มีวิดีโอนะเพื่อนๆแต่แล้วก็พอถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับเวลาออกอากาศเนี่ยต้องขอแจ้งไว้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาก็จะเปลี่ยนนะครับ เวลานอนเวลากินนะครับ รวมไปถึงบ้านผมเนี่ยผมอย่างแรกเลยต้องทำความสะอาดต้องตั้งเน็ตต้องติดเน็ตอ่ะตอนนี้เน็ตผมก็ไม่มีนะที่เมืองไทย เพราะฉะนั้น หลาย ๆ อย่างผมจะทำให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆฟัง แต่ทุกวันเนี่ยนะไม่ว่าจะทำวิดีโอหรือไม่ทำวิดีโอเนี่ยผมก็อ่านข่าวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ ตอบคอมเมนต์ได้ไม่ทั่วถึงนะครับ แต่จะพยายามอ่านให้มากที่สุด แล้วก็สื่อสารกับเพื่อนๆในช่องให้มากที่สุดนะครับ ก็แจ้งให้ทุกคนทราบไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ อดทนฟังมาโหเนี่ยยาวเลยในเรื่องจะกลับเมืองไทยนะครับ หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าพี่อยู่ประเทศอะไรกันแน่นะครับ ผมอยู่ที่อเมริกานะครับ ตอนนี้ก็ มา ติดอยู่ที่นี่สักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะได้กลับแล้ว เพราะฉะนั้นนะฮะก็ อย่างที่เรียนนะเวลาจะเปลี่ยนนิดหน่อย เอาล่ะเพื่อนๆ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับ การอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย เจอกันใหม่ที่เมืองไทย DuuTorPai ครับผม